안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมกร k-pop ช่องที่จะพาทุกคนเข้ามาพูดคุยแล้วก็เมาท์มอยเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop กันนะครับ และสำหรับในคลิปนี้นั้นเราก็จะมาพูดถึงสาวจูบแห่งชีวิต หรือว่า Kiss of Life นั่นเอง และในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับตารางงานของสาวๆ Kiss of Life ในช่วง สามถึงสี่ เดือนที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับ เรามาเริ่มกันดีกว่านะครับว่าสาวๆ Kiss of Life นั้นมีตารางงานที่ไหนบ้าง ที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับจะมีการขึ้นงานประกาศรางวัล Hanteo Music Award ที่เกาหลีนั่นเองนะครับ ขึ้นถึง สอง วันกันเลยทีเดียวเรามารอดูกันนะครับว่าโชว์ของสาวๆ Kiss of Life นั้นจะออกมาเป็นยังไง จะยังคงมาตรฐานความปังที่ทุบเวทีแต่ละที่แต่ละที่ที่เคยทำมาเหมือนเดิมหรือไม่นะครับ ต่อไปนะครับ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับ จะเป็นแฟนมีตติ้งที่ประเทศญี่ปุ่น แฟนมีตติ้งครั้งแรกของสาวๆ Kiss of Life นะครับที่ญี่ปุ่นนั่นเองในที่มีชื่อว่า Hello Kissy นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็โซเอาไปหมดเรียบร้อยแล้วนั่นเอง มีการจัดโชว์นะครับอยู่ที่ Tachikawa State Garden นั่นเอง ในเวลา สองโมงกับ หนึ่งทุ่มนะครับสำหรับมีตติ้งครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่น Hello Kissy นั่นเอง แล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม นั่นก็คือแฟนมีตจากประเทศไทยนั่นเองนะครับ ประเทศไทยของเรามาแล้ววันที่ สิบเจ็ด มีนาคมสาวๆ Kiss of Life จะมาเจอเหล่าคิสซี่ไทยนั่นเองนะครับ ในแฟนมีตที่มีชื่อว่า Dear Kissy นั่นเอง โดยที่สถานที่นะครับจัดอยู่ที่แจ้งวัฒนะฮอลล์นั่นเอง เอาเป็นว่าคิสซี่ไทยก็อย่าน้อยหน้านะครับทำให้บัตรโซเอาเหมือนที่ญี่ปุ่นกันดีกว่า แล้วก็ต่อไปนะครับข้ามไปเดือนเมษากันเลย ในวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับสาวๆ Kiss of Life นั้นจะขึ้นโชว์ในเทศกาลงานดนตรี We Bridge สองพันยี่สิบสี่ ที่ ยู เอส เอ นั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นเทศกาลดนตรีที่ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งเทศกาลเลย โดยสถานที่จัดงานนะครับอยู่ที่ Mandalay Bay Convention Center โดยสาวๆ Kiss of Life นั้นนะครับจะขึ้นโชว์ในวันที่ สอง นั่นก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนั่นเองนะครับ เรามารอดูกันดีกว่าว่าการขึ้นโชว์ครั้งนี้ของสาวๆ Kiss of Life นั้นจะตกแฟนอินเตอร์ได้มากน้อยแค่ไหน แต่ที่แน่ๆนะครับ การไปขึ้นเทศกาลดนตรีครั้งนี้ถือว่าเป็นการสานฝันของจูลี่นะครับ ซึ่งจูลี่นั้นได้เคยพูดเอาไว้ในรายการของคุณอีริกนัมนะครับว่าความฝันของฉันคือการได้ไปทัวร์แล้วก็พบปะแฟนๆทั่วโลก โดยเฉพาะนะครับในฝั่งอเมริกา และสถานที่ที่จูลี่ชื่นชอบนั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าเรามาให้กำลังใจสาวๆจูบแห่งชีวิต Kiss of Life กันดีกว่าในการขึ้นแล้วก็การเดินทางตามตารางงาน ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนเมษายนนั่นเอง เรียกได้ว่าความปังเข้ามางานก็เข้ามารัวๆนะครับ และสำหรับคิสซี่ไทยนะครับ ใครที่วางแผนไว้แล้วว่าจะไปแฟนมีตติ้งของสาวๆจูบชีวิต ในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ก็มาคอมเมนต์พูดคุยมาบอกกันได้นะครับใต้คลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตเรื่องราวตารางงานสาวๆ Kiss of Life นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ 안녕.